512นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา1มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ 512นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา1มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือปั่นครับปั๊บโอเค อีกรอบนะครับเมื่อกี้หลุดมือนะครับ ปึ๊บโอเคครับสวยงามโชว์ ผ่านครับ13ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับอย่าเล่นใกล้รถใกล้กระจกนะครับตัวนี้ ค่อนข้างใช้แรงและมีความหนานะครับอย่าเล่นใกล้รถนะครับ ผ่านครับ514ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับจับรวมๆสะบัดข้อมือนะครับปั่นครับปุ๊บ ปุ๊บโอเค ผ่านครับที่515ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ จับนิดเดียวเน้นสะบัดข้อมือนะครับปั่นครับปุ๊บ รับงามๆหน้ากล้องเลยครับผ่านครับ516ลายเฉพาะตัวหลังหน้านะครับตามนี้นะครับโอเคหาที่โล่งกว้างสะบัดข้อมือแนวตั้งปั่นครับ รับ ปุ๊บโอเคได้ฝึกสายตานะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ